สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัดแห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดคู่เมืองของจังหวัดอุบล ซึ่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับคติชน ซึ่งจะเป็นข้อมูลทางคติชนอย่างไร ไปชมในคลิปกันเลยค่ะ ความเป็นคติชนในวัดหลวง วัดหลวง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความเกี่ยวข้องกับความเป็นคติชนในหลากหลายแง่มุม โดยเฉพาะในเรื่องความเชื่อ ประเพณี และสถาปัตยกรรม ที่สะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของชุมชนชาวอีสาน และคติชนเชิงสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมภายในวัดเช่น พระอุโบสถ พระวิหาร มีลักษณะศิลปะทางล้านช้าง ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมลาวนั่นเองค่ะ ประวัติความเป็นมาของวัดหลวง วัดหลวงเป็นวัดแห่งแรก และเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานี ที่สร้างโดยพระปทุมวรราชสุริยวงศ์หรือเจ้าคำผง เจ้าคำผงเป็นเจ้าเมืองคนแรกของเมืองอุบล ซึ่งวัดหลวงเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าใหญ่องค์หลวง พระแก้วไพฑูรย์หนึ่งในพระแก้วที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานี และหลวงพ่อปากดำ ซึ่งภายในวัดจะมีวิหารวัดหลวง ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่มีการเลียนแบบมาจากวิหารของวัดของประเทศลาว ซึ่งปัจจุบันได้มีการถูกรื้อทิ้งไปแล้ว ในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบสี่ เมื่อพระเจ้าพระปทุมวรราชสุริยวงศ์หรือที่เรียกกันว่าท้าวคำผง ได้อพยพมาจากอำเภอดอนมดแดง มาตั้งบ้านใหม่บริเวณดงอู่พึ่ง และได้ตั้งเมืองอุบลราชธานีนี้ขึ้น และเห็นว่าที่แห่งนี้เหมาะที่จะสร้างบ้านเรือน วัดวาอาราม เพื่อเป็นศรีสง่าแก่บ้านเมือง เป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่สืบทอดพระพุทธศาสนา จึงทำให้พระสงฆ์ที่อพยพมาด้วย ลงมือก่อสร้าง โดยให้ช่างที่อพยพมาจากเวียงจันทร์ พร้อมด้วยท่านหุปราช ราชวงศ์ ราชบุตร ท่านท้าวเพีย กรรมการน้อยใหญ่ ร่วมด้วยสร้างด้วยความสามัคคี จึงทำให้วัดเสร็จสมบูรณ์ สวยงามสมเจตนาอารมณ์ มีการสร้างโบสถ์ องค์พระประธาน หอกลาง หอไตร พร้อมบริบูรณ์ทุกอย่าง เป็นสังฆาวาสที่มีความสวยงามอย่างมาก เมื่อสร้างเสร็จจึงมีการตั้งนามว่าพระเจ้าใหญ่วัดหลวง ซึ่งนามนี้เรียกว่าวัดหลวงนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นวัดแรกของเมืองอุบลราชธานี และถือได้ว่าเป็นวัดประจำเจ้าเมืองอุบลราชธานีคนแรก นั่นก็คือท้าวคำผงนั่นเองค่ะ พระเจ้าใหญ่องค์หลวงสร้างโดยพระประทุมวรราชสุริยวงศ์หรือเจ้าคำผง เจ้าครอบครองเมืองอุบลราชธานีองค์แรก ได้ให้ช่างชาวเวียงจันทร์สร้างเมื่อปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบสี่ เพื่อเป็นพระประธานประจำตัววัดหลวง ประดิษฐานอยู่ในวิหารพระเจ้าใหญ่องค์หลวง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นที่พึ่งทางจิตใจของชาวเมืองอุบล และเป็นพระพุทธรูปองค์แรกของเมืองอุบล นานกว่า สองร้อยยี่สิบสาม ปีมาแล้ว พระเจ้าใหญ่องค์หลวง มีขนาดหน้าตักกว้าง สาม เมตร พุทธลักษณะปางเรือนแก้ว พระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิราบในซุ้มเรือนแก้ว พระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาวางคว่ำบนพระชานุ นิ้วพระหัตถ์ชี้พระธรณี พุทธตำนานอธิบายความไว้ว่า ในสัปดาห์ที่สี่หลังตรัสรู้ พระพุทธองค์เสด็จจากรัตนจงกรมเจดีย์ไปประทับในเรือนแก้ว ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งเทพยาดาเนรมิตถวาย เพื่อทรงพิจารณาพระพุทธรูป ในกำหนดเจ็ดวัน จงบังเกิดไปเป็นประภาวดี รัศมีที่แผ่ออกจากสำหรับบุคคลที่มีบุญญาธิการ หรือพระพุทธรูป สถานที่ดังกล่าว จึงมีชื่อว่า รัตนครเจดีย์ พระพุทธรูปปางนี้จึงเป็นพระพุทธรูปประจำเดือนเจ็ด พระพุทธรูปสำคัญภายในวัดหลวง พระแก้วไพฑูรย์ หนึ่งในพระแก้วสำคัญของจังหวัดอุบล พุทธลักษณะปางสมาธิ พระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิ ราบพระหัตถ์ทั้งสอง วางหงายซ้อนทับกันบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาวางลงบนพระหัตถ์ซ้าย เป็นพระแก้วที่สร้างจากหินใสธรรมชาติ ที่มีอายุกว่าหลายร้อยปี ช่างแกะหินใสองค์นี้ไม่มีหลักฐานใดบ่งชี้ แต่จากหลักฐานและคำบอกเล่าได้ทราบว่า พระพุทธรูปองค์นี้อยู่ในการปกครองของเจ้านายเมืองอุบลมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ของพระเจ้าคำผง ถวายเป็นสมบัติของวัดหลวง คู่กับพระแก้วบุษราคัม เมื่อเจ้านายทางกรุงเทพมาปกครองเมืองอุบล ในสมัยรัชกาลที่สี่ เจ้านายพื้นเมืองอุบล เกรงว่าเจ้านายจะบังคับเอาพระแก้วทั้งสองไปเป็นสมบัติส่วนตัว จึงได้นำเอาพระแก้วทั้งสององค์แยกออกจากกัน ไปซ่อนไว้โดยมิดชิดไม่ยอมเผยแพร่ให้ใครรู้ ต่อมาเมื่อสร้างวัดศรีทอง หรือวัดศรีอุบลรัตนาราม เจ้าอุปหาโท บิดาของพระอุบลเดชประชารักษ์ จึงได้ไปอัญเชิญพระแก้วทั้งสองออกมาจากที่ซ่อน โดยนำพระแก้วบุษราคัมไปถวายให้แด่พระคุณทเทธรรมี ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดศรีทอง และเป็นลัทธิวิหาริกะของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ซึ่งมาจากกรุงเทพ จึงไม่กล้าที่จะขอเอาพระแก้วบุษราคัมและพระไพฑูรย์ไปจากเมืองอุบลราชธานี ส่วนพระแก้วไพฑูรย์นั้น ทายาทของเจ้าพื้นเมืองอุบล นำไปเก็บรักษาเป็นสมบัติอันล้ำค่าของบรรพบุรุษ ซึ่งต่อมาในภายหลังได้นำมาถวายให้กับเจ้าอาวาสวัดหลวง ซึ่งกลายเป็นสมบัติของวัดหลวงมาจนถึงณปัจจุบัน จึงนับได้ว่าพระแก้วไพฑูรย์องค์นี้เป็นสมบัติของวัดหลวงและเจ้าเมืองอุบลมาตั้งแต่สมัยโบราณโดยแท้ พระแก้วไพฑูรย์เป็นหนึ่งในแก้วอันเป็นรัตนชาติ ลักษณะของเนื้อพระองค์จะสีใสขุ่น หากยกพระองค์แล้วส่องดูใต้ฐานจะมองเห็นคล้ายสายฝนหยดลงมาจากฟ้า อันเป็นนิมิตแห่งความอุดมสมบูรณ์ ฝนตกต้องตามฤดูกาล ซึ่งนับเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่คู่ควรแก่การรักษาไว้ เพื่อเป็นมรดกให้แก่ชาวอุบล และสืบทอดต่อไปค่ะ หลวงพ่อปากดำ หรือพระเจ้าใหญ่ปากดำ เป็นพระพุทธรูปสำริด ปางมารวิชัย สมัยเชียงแสน พระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิราบ พระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาวางคว่ำบนพระชานุ นิ้วพระหัตถ์ชี้พระธรณี พุทธลักษณะเป็นแบบพุทธศิลปะลาว มีพระรัศมียาว ประดับด้วยพลอยสี ยอดปลายเป็นผลึกแก้วใส เปล่งประกาย สะท้อนความแสงสวยงาม ไม่มีหลักฐานใดปรากฏชี้ชัดได้ว่าผู้ใดเป็นผู้สร้าง แต่จากคำบอกเล่าเป็นพระพุทธรูปที่อยู่คู่กับวัดหลวงมาตั้งแต่สร้าง ซึ่งมีข้อสันนิษฐานที่มีความเป็นไปได้ว่า พระพุทธรูปองค์นี้ได้นำมาจากเมืองเวียงจันทร์หรือเมืองจำปาสัก ซึ่งดูลักษณะน่าจะเป็นสกุลช่างเวียงจันทร์ ลักษณะพิเศษที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนนั่นก็คือ การเปลี่ยนสีของเนื้อทองสำริดเฉพาะบริเวณริมฝีปากเท่านั้น จากสีแดงน้ำหมากดูคล้ายเป็นสีดำเมื่อเวลานานๆไป จึงเป็นที่มาของชื่อหลวงพ่อปากดำนั่นเอง ในปัจจุบันได้มีการสร้างองค์จำลองของหลวงพ่อปากดำเพื่อเป็นพระประธานในอุโบสถหลังใหม่ และได้อัญเชิญองค์จริงมาประดิษฐานในพระอุโบสถ บริเวณด้านบนขององค์จำลองด้วยค่ะ และภายในวัดหลวงยังมีพื้นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบไหว้ขอพรอีกหลายพระองค์ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าผู้ชมทุกท่านจะได้รับความรู้และสาระจากคลิปนี้ สวัสดีค่ะ